We offer the offering the same as the time of Malachi.
นะครับ กับในข้อความต่อไปบอกว่าเมื่อทุกคนคืนสิบลดและเงินถวายขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสัตย์ซื่อจะเปิดโอกาสให้ทั่วโลกได้ยินข่าวประเสริฐสำหรับยุคนี้
If everyone faithful in giving back the offering to God, it will be the whole world will hear all the message.
เห็นไหมครับในที่นี้พูดถึงเมื่อพี่น้องสมาชิกเราคืนสิบลดและเงินถวายแก่พระองค์อย่างสัตย์ซื่อ
But if all the church member faithful give the tithe offering and the willing offerings to God,
ข่าวประเสริฐของพระเจ้าจะประกาศไปอย่างรวดเร็ว
the gospel will be spread fastly.
และพระเยซูคริสต์เจ้าก็จะ เสด็จมาในยุคของเรา
And the coming of Jesus will come at our generation.
เพราะว่าหากความรักที่มีต่อพระคริสต์อยู่ในใจของประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้าทุกคนอย่างเต็มร้อย
If the hearts of God's people were filled with the love of Christ, the love for Christ,
ครับ หากสมาชิกทุกคนเต็มใจถวายด้วยความเสียสละ
every member were thoroughly imbued with the spring of self-sacrifice.
หากทุกคนแสดงออกด้วยการถวายอย่างเต็มกำลังความสามารถ จะไม่ขาดทุนทรัพย์เพื่อการประกาศทั้งในและต่างประเทศ
If all give according to their have, they will not lack of funds for home or foreign mission.
ครับดังนั้นบอกว่าทรัพย์เหล่านั้นของเราจะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น จะเปิดประตูแห่งการประกาศในพื้นที่ต่างๆได้นับพันๆแห่งและพวกเราจะได้รับเชิญเข้าไป
And our resources, our money would be multiplied. 1,000 doors of usefulness would open and we would be invited to enter.
ครับแล้วก็บอกว่าเมื่อประชากรของพระเจ้านำเอาพระประสงค์ของพระเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐแห่งพระกรุณาไปปฏิบัติจนสำเร็จพระคริสต์จะเสด็จมาโดยเร็วและธรรมิกชนทุกคนจะได้รับการต้อนรับเข้าสู่นครของพระเจ้า
And all God's people spread good news to every corner of the world, and the coming of Jesus will come soon.
ครับนี่เป็น ข้อความในคำพยานสำหรับคริสตจักรเล่มที่6หน้า 449 ถึง 450
And this is from the book of Testimony, page 449 to 450.
และนี่เป็นข้อความที่พระเจ้าได้ส่งมาถึงกับนายเลนจีไว้
And it's one of the message that God gives us through Ellen G. White.
ได้พูดถึงว่าคริสตจักรของเราได้ละเลยต่อการที่เราจะสัตย์ซื่อกับพระเจ้า
The Ellen G. White remind us our church are Neglected for the, we are not faithful and for giving back to God.
เราได้สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าเราก็คิดว่าเรา10ลด1นั้นเราคืนพระเจ้า 10%
We understand that 10% is mean we give it to God 10%.
แต่เงินถวายด้วยใจศรัทธานั้นเราไม่ได้คิดถึงว่างานของพระเจ้าจะต้องประกาศไปทั่วโลก
And we didn't think that the willing offering is also the way that we spread the good news to all the world.
เลยทำให้การประกาศข่าวของพระเจ้าไปอย่างช้าๆ
And that's why the good news of the gospel spread slow.
แต่พระเยซูคริสต์เจ้านั้นต้องการให้เราประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าไปอย่างรวดเร็ว
And Jesus wants us to spread the good news to all the world.
ฉะนั้นเราจะต้องคิดถึงว่าเราได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างไร
So remind yourself that we have received a lot of blessing from God.
แล้วเราจะถวายแก่พระเจ้าอย่างไร
And how can we give it back to God?
เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ได้ทรงอวยพระพรให้แก่เรา
Because God is the one who blessed us.
แล้วเราจะคิดถึงพระคุณของพระเจ้าอย่างไร
And how can we recognize the blessing that God given to us?
ครับขอพระเจ้าอวยพระพรเรา
May God bless you all.